สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ ช่าง ช่างปานี จะไลฟ์ผ้า ขายผ้านะคะลูกค้า วันนี้ผ้ามาเยอะมาก สีก็สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ช่วงหลังนะคะจะขายผ้า ผ้าเยอะมาก เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไป ไปดูผ้า ที่ซื้อที่ซื้อมาให้ลูกค้าก่อนนะคะ ผ้าที่ซื้อมาให้ลูกค้า สวยๆ ผ้าที่ซื้อมาให้ลูกค้าเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะ ลูกค้าไม่ที่สั่งซื้อผ้านี่คือลูกค้าไม่ได้ทำลายนะคะลูกลูกค้าโทร โทร ให้ซื้อแล้วก็บอก บอกรายละเอียด ว่าต้องการ ผ้าลายฉลุ ตัดชุดนั้นชุดนั้นถ้าประมาณนั้นประมาณนั้นอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ตัดชุด สองชุด แล้วก็เป็นผ้า ลายฉลุ ลูกค้าก็จัดซื้อให้ ลูกค้าก็ให้จัดซื้อให้นะคะ เป็นลายนี้เลย นี่ค่ะ ซื้อมาให้ลูกค้าแล้วนะลูกค้าไม่มีลายก็เลยถือโอกาส ใช้ที่ตรงนี้ สื่อไปให้สื่อสาร ให้ลูกค้า ถึงลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าสั่งตัด สั่งตัดสั่งสั่งซื้อผ้าให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้ก็จะได้รู้ว่าช่างซื้อมาให้ผ้ามาให้แล้ว ก็จะได้ดูผ้าสีสวย นี่ นี่ค่ะ สีกรม สีกรมนะคะนี่ แล้วลายก็สวยมากด้วยค่ะนี่นี่ลาย ลายสวยมาก ลูกค้าตัดชุด บอกกับลูกค้าว่าคิดเงินกับลูกค้าไว้สามเมตรนะคะ แต่ช่าง สามเมตรก็ซื้อมาให้ลูกค้าเลยค่ะสี่เมตร เพราะว่าจะได้ไม่ต้องประหยัด ไม่ต้องออมผ้าเลยค่ะตัดให้จุใจเลยนะ เปลี่ยนแบบได้นะคะลูกค้า เพราะช่างซื้อผ้ามาให้ มาเผื่อไว้ลูกค้าถ้าซื้อมาสามเมตรแล้วกลัวว่าจะจำกัดผ้าให้ลูกค้ามากเกินไป แต่สี่เมตรนี้ช่างไม่ได้คิดราคานะคะ คิดแค่สามเมตรอีกเมตรหนึ่งคือซื้อมา ซื้อมา ให้ลูกค้า ก็ถือว่าแถมให้กันแล้วกันนะคะถือว่า จากใจ ช่าง ก็ซื้อมาก็เผื่อลูกค้าเปลี่ยนแบบ สามเมตรก็ เป็นเป็นชุดยาวนะคะลูกค้าแต่ สี่เมตรนี่ช่างไม่ได้คิดเงินเต็มสี่เมตรนะคะ ช่างคิดแค่สามเมตรนะคะ คิดกับลูกค้าไว้แล้วลูกค้าก็จ่ายเงินไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ก็ที่เหลือ ก็เป็นหน้าที่ของช่าง จะ จะจะจะได้จะได้กำไรหรือว่าไม่ได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนหรืออะไรก็อยู่กับช่าง ไม่เป็นไรค่ะ นี่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นละช่างรับไว้เองนะคะแต่ ก็ซื้อมาให้จุใจเลยค่ะเผื่อลูกค้าจะเปลี่ยนแบบ เดี๋ยวผ้ามันจะจำกัดมากเกินไป นี่ สวยงามสีกรมนะคะลูกค้า แล้วก็สีม่วง สีม่วงไฟมันสว่างไปมันก็ม่วงแก่เหมือนกันนะคะลูกค้า แต่มันเป็นที่ไฟนี่ค่ะเนี่ยม่วงนี้เลยนี่ค่ะม่วงนี้เลยเนี่ยม่วงนี้เลย เนี่ย นี่ได้แสงแล้วค่ะนี่นี่ ม่วงเหมือนเสื้อช่างเลย นี่ค่ะ ได้ม่วงนี้นะคะลูกค้านี่ม่วงนี้เลยสวยงาม ช่างเลือกให้ไม่ต้องห่วงค่ะเป็นผ้าเนื้อดีด้วยนี่นี่ผ้าเนื้อดี ซื้อมาสี่เมตรเท่ากันนะคะลูกค้า เผื่อช่างเผื่อลูกค้าจะเปลี่ยนแบบก็จะได้ผ้าก็จะได้พอเพราะว่าสั่งซื้อมาแล้วก็ <coughs> ข้างอาจารย์เลย เนี่ยซื้อมาแล้วก็เลยซื้อมาเผื่อ เผื่อไว้นะคะลูกค้าเหลือก็ไม่เป็นไรถ้าหมดแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอีกเมตร ช่างคิดเงินไว้สามเมตรแต่ช่างซื้อเผื่อไว้ให้เป็นสี่เมตรช่างไม่คิดเงินเพิ่มนะคะช่างให้ค่ะ ซื้อมาให้ เมตรนึงก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชื่อซื้อมาชิ้นละสี่เมตร ก็เผื่อ เผื่อลูกค้าเปลี่ยนแบบก็จะได้มีผ้า ฝากบอกลูกฝากบอกลูกค้าด้วยนะคะลูกค้า ว่านี่ผ้าได้มาแล้ว สวยด้วย แล้วก็ผ้าเนื้อดีด้วยค่ะนี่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  อืม สวยงามมากๆสองเชิงนะคะลูกค้า สวยงาม สวยงามทีเดียว อย่างเงี้ยสีก็จะอ่อนไปนะคะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นที่แสงไฟแต่ว่าถ้า ตัวจริงแล้วสี นี่ค่ะสีอย่างนี้เลยนี่สีนี้เลยสีก็จะแก่หน่อยนะคะ นี่ นี่สวยเลยสีนี้สวยเลยลูกค้า นี่สีนี้เลย สวยงามมากๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซับในของเขานะคะลูกค้า นี่ นี่ผ้าอันนี้ก็เป็นผ้าซับ ซับด้านในนะคะลูกค้า ช่างสะพายก่อนเลย นี่ นี่เป็นซับ ซับของเขาตัวนี้เลย นี่ช่าง ช่างไม่ได้ซับในผ้าธรรมดานะคะลูกค้า ช่างซื้อ ผ้าเคป ซื้อผ้าเคปมาซับให้นะคะลูกค้า ไม่ได้ซับผ้าซับในธรรมดานะ ซื้อผ้าเคปมาให้ นี่ นี่เลย นี่เห็นไหมคะลูกค้า นี่นี่ผ้าซับ ผ้าซับลูกไม้ ช่างซื้อผ้าเคปมาซับให้นะคะ นี่ นี่เลย สวยงาม ช่างดูแลลูกค้าอย่างดีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วง ช่างเต็มที่กับลูกค้าอยู่แล้วล่ะค่ะ นี่ อันนี้ซับ ซื้อผ้า ผ้าเคปมาซับให้นะคะ ซับในธรรมดามันจะ มันจะดู มันจะดู ดูไม่แพงนะคะลูกค้า มันจะดู ไม่หรูหรา จะดูไม่หรูหรา อันนี้ผ้าเคปนะคะ ซื้อผ้านี้มาซับให้นะ ช่างอัดเต็มที่นะคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเสียเงินแล้วจะได้ของไม่ดีนะคะ ลูกค้า ช่างเต็มที่ค่ะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องห่วง นี่ค่ะ เป็นผ้าสวยนี่ มันเห็นไหม เนี่ย สวย นี่เลย นี่นะคะ อืม อืม นี่ อืม นี่ นี่ อันนี้ก็ของลูกค้านะคะของลูกค้าคนนี้ที่ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าก็สั่งตามนะคะ สีฟ้ากับสีม่วง อันนี้สวย นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ผ้า ซื้อมา เผื่อลูกค้าเต็มที่เลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวช่างไม่ประหยัดนะคะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่ได้ ให้ลูกค้าพอใจนะคะ ว่า นี่ค่ะ ซื้อมาให้แล้วนะ สวยด้วย แล้วซับ ซับผ้า ซับผ้าเคปนะคะ นี่ นี่ ซับอันนี้เลยนี่ค่ะ ซับผ้าชุดนี้เลยจะได้ออกมาสวยออกมาสวยมาก ซับกับอันนี้ อันเนี้ยซับ กับอันนี้แล้วสวยนะคะลูกค้า นี่นะคะลูกค้า สวยงามทีเดียว นี่เดี๋ยวจะจับให้ดูนะคะลูกค้า พอซับไปแล้วก็สวยนะคะลูกค้านี่ทำให้สีเข้มอีกหน่อยหนึ่ง สวย สวยนะคะลูกค้า เห็นไหมคะสวยสวยสวยงามมาก นี่ค่ะแล้วก็ยังมีกางเกงของลูกค้านะคะ นี่กางเกงของคน ของกรุงเทพนะคะลูกค้านี่สวย ห้าตัวนะคะลูกค้า นี่ค่ะ กางเกงห้าตัว จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ กางเกงห้าตัวจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ ส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะที่กรุงเทพค่ะ ห้าตัว สวยงาม สวยงามมากๆค่ะลูกค้า นี่เสร็จแล้วนะคะกางเกง จะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ สวยงามมากๆนี่ค่ะ สวยงามมากค่ะสวยงามมากๆนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้นะคะ นี่ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ให้จะขึ้นให้ดูสามตัวนะคะ อีกสองตัว ตัดแล้ว แต่กำลังเย็บอยู่ค่ะ อีกตัวกำลังเย็บอยู่ นี่ตัวนี้ก็สวยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็สวยค่ะลูกค้า นี่สวย สวยงามค่ะลูกค้า มา นี่เลย นี่เลย นี่ค่ะลูกค้า สวยงามทุกตัวนะคะลูกค้า นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยงามทุกตัว คราวนี้เราก็จะเราก็จะมาขายผ้ากันนะคะ ลูกค้า ผ้า ผ้างามงามค่ะลูกค้า เดี๋ยว ต้องทำอะไรก่อน อะ ขายผ้าก่อนแล้วกันนะ ขายผ้าแล้วกันเนาะ มันต้อง ขายผ้าก่อนแล้วกัน เริ่มจาก นี้ก่อนเลย ลูกค้าชอบไหมคะ สีม่วง นี่สีม่วง สีไม่ตกไม่ยับนะคะลูกค้า นี่ค่ะ สีไม่ตกไม่ยับอันนี้สีแดงนะคะลูกค้าพื้นแดงนะคะ พื้นแดง สีไม่
เดี๋ยววันหลังมาเก็บชาปนกิจอสมเด้อร้อยหนึ่งให้ไล่กินหน่อย ไว้วันหลัง
วันหลังก่อนเด้อ
เขาบอกไว้ก่อนไง ว่าวันหลังมาเก็บ
นี่ค่ะ เขามาเก็บ ชาวพนักกิจอสมค่ะลูกค้า ช่างสมัยก่อนช่างเป็นอสม แล้วคราวนี้ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาไปไม่มีไม่ค่อยมีเวลาไปก็เลยออกแต่ไม่ได้ออกชาวพนักกิจนะคะ ชาวพนักกิจยังอยู่ต้อง จะสี่สี่สิบปี สามสิบกว่าเกือบสี่สิบปีแล้วเป็นอสมตั้งแต่ชุดแรก ที่ไม่ได้เงินเดือนนะคะชุดบุกเบิกชุดแรกเลยชุดเริ่ม เริ่มเบิกเลยค่ะ ชุดแรกเลย ไปอบรม ไปอบรมที่สุพรรณบุรี ที่บ้าน ท่านบรรหาร ไปนอนที่บึงฉวางซะสามคืน ไปอบรม อบรมอสมชุดแรกของประเทศไทยนะคะชุดแรกของประเทศไทยเลย คราวนี้ ก็ ไม่ค่อยมีเวลานานก็ ทำมาหลายปี แต่คราวนี้ พอรุ่นรุ่นหลังๆมาก็เลย รุ่นหลังรุ่นหลังๆมาก็เลยให้รุ่นน้องเขาไปทำ ไปทำแล้วเราก็ออก ให้น้องเขาเข้าไปทำแทน แต่ ชาวพนักกิจไม่ออกยังส่งชาวพนักกิจมาจนทุกวันนี้ เผื่อเราเจ็บเราไข้เราตายอะไรเงี้ยลูกหลานก็จะได้ได้เนาะ ชาวพนักกิจช่างไม่ได้ออก เอาเก็บไว้ให้ลูกหลาน ไว้ทำศพ นี่ค่ะมาเรามาขายผ้ากันต่อ ขาย